กินเพิ่มคอเลสเตอรอลหน่อยนี่เอามาอวดหน่อยอวดเพื่อนๆหน่อย
ปลาหมึก อันนี้ ลูกชายยำปลาหมึกมาให้ค่ะอันนี้เห็นไหม
ก็แย่แล้ว ลูกชายกินอย่างเดียว
ลูกชายกินอย่างเดียวเขายำปลาหมึกมาให้ด้วยแล้วจะให้กินในไลฟ์เนี่ยเหรอ
ในเอาโชว์ให้เพื่อนๆเห็นก่อน
นี่โชว์ก่อนเนี่ยปลาหมึกยำปลาหมึก
โอ้ยใครหิวเนี่ยตายเลยตอนเนี้ย
โอ้ ยำปลาหมึกชาลีเลี้ยงยำปลาหมึกค่ะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ลูกชายเลี้ยงยำปลาหมึกน่าทานมาก
กินให้คอเลสเตอรอลขึ้นก่อนแล้วค่อยทำงาน
โอ้ไม่เดี๋ยวหลังไลฟ์กินดีกว่ามั้
โอเค
ง
เดี๋ยวขี้เกียจแบกไปโรงพยาบาลนะโอเค
ใช่ใช่ว้าว
แต่น่ากินมากเลยอ่ะ
คุณใหม่ทานปลาหมึกกันค่ะปลาหมึกยำปลาหมึกน่าทานแน็กเลี้ยงยำปลาหมึก
วา ง
มาอ่ะ ใครทานมั่งเนี่ยใครทานมั่ง
ผมน่ะทานไป2 จานเนี่ยตอนนี้มึนหัวแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
ทำไมอ่ะเพราะว่าปลาหมึกที่มันมีลายสีฟ้าๆป่ะจุดๆอะ
น่ากินมาก
อันนั้นคงท้องเพ่งแล้ว
อร่อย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 มากๆเลยเนี่ยหอมกลิ่นหอมน้องฟางทานได้ยัง
ใช่ค่ะ อุ้ยหนูอยากกินจังเลยค่ะ
ได้เลยทานได้ก่อนทานได้ก่อนเลย
เกรงใจจังเลยอะค่ะ
ฟางแกจิกกินข้างนอกไปแล้ว
เอ็นดู
แม่วัน
ไม่รู้ได้ไง
ฮะ
นี้ขายดีมากขอบคุณเพื่อนๆมาปิดไลฟ์
โอ้
เดี๋ยวไม่ใช่
ขายดีมากๆเลยค่ะวันนี้ขายทั้งทำแบบว่าขายจนจบไลฟ์นะขายดีขายดีขายดีปลาหมึกตะกร้าไหนเนี่ยตะกร้าไหน เรามีปักตะกร้าไหมปลาหมึกอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปตกให้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเอามาปักปากกาให้
มีไหมมีไหม วันนี้เรามี8ตะกร้า9ตะกร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกตะกร้าไหน ปลาหมึกตะกร้าไหนทุกคนรอกดปลาหมึกกันอยู่
ชอบสวัสดีครับ
ใส่แล้ว
สวัสดีครับ
อุ๊ยเสียงเหมือนเอฟเฟกต์เลยนะเนี่ย
สวัสดีครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง
สวัสดีครับ
หนูนุ่งผ้าถุงค่ะซื้อใส่เองครับจริงหรือเปล่า
ครับ
ต้องดูไซส์เนี่ยนะอันนี้จะเป็นไซส์
สวัสดีครับฝากคุณป้าด้วยครับ
full moon ครับ
ตัวเล็ก เป็นงูที่น่ารักปลอดภัยนะครับอ่ะคุณแม่อุ้มหน่อย
โอ้ยไม่อุ้มอ่ะ
จับเบาๆก็ได้จับน้องหน่อย
รูปเบาๆ
ฟังจับหน่อย
เอามาจากไหนเนี่ย
ลูบได้ทำใจมีกล้องอยู่จับได้ลูบๆไป
น่ากลัวน่ากลัว
พี่แซมผมโยนไปคล้องคอพี่แซมเลยนะ
ไม่
ไอ้โดมมึงตายแน่ ไปแล้วเอาไปปล่อย
น่ากลัวมากพี่แน็ก มันมาจากไหนอ่ะ
มีอะไร
มันมาจากไหนอ่ะขอลองจับอีกทีนึงได้ไหมไม่กล้าแต่ว่าไม่อยากดูหน้าน้องอ่ะ
มันเหมือนไอ้นี่เหมือนไอ้นั้นอ่ะ ให้จับ ไว้ไม่ต้องกลัว ดู มันนุ่มนิ่มมันนุ่มจับได้จับได้
ไม่เอาไม่เอาคุย
มาขายเสื้อชั้นในกันต่อดีกว่าเขาบอก
นี่ดูนี่คนมีสมาธินี่เห็นไหม
พาดคอโชว์หน่อย
น่ากลัวมากอ่ะ
แม่ลูกหน่อยสองทีสองทีสองที
ลูกไม่กัดนะลูกนะ
ไม่แน่นะแม่ต้องลองดูก่อน เอาปล่อยสิแม่
น่ากลัวมากอ่ะ
เนี่ยลูกชายมาถึงปั๊บเอาอะไรตลกมาให้เล่นก็หัวเราะแกล้งแม่ลูกงูเหลือมตรงนี้มันเป็นที่อยู่ตรงนี้มันยังเป็นป่าเก่าอะค่ะ
หัวใจหนูจะวายเมื่อกี้
แม่